ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน เรื่อง เรื่องต่อไปนะคะที่เราจะเรียนก็คือเรื่องของวงกลมนะคะ ตามในงานที่ครูแจกไปเลยเนาะสิ่งที่เราต้องเรียนมีอะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะคะก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือนักเรียนต้องจำทฤษฎีบทต่างๆนะคะ หรือว่าสมบัติต่างๆของวงกลมให้ได้ นะคะ วงกลมคืออะไรนะคะ จุดคงที่นะคะที่อยู่ ศูนย์กลางของวงกลมนะคะ เราเรียกว่าจุดศูนย์กลางเนาะระยะทางที่เท่ากันนะคะจากจุดศูนย์กลางนั้นนะคะไปยังวงกลมนะคะเราเรียกว่ารัศมีนะซึ่งรัศมีมีมากมายนับไม่ถ้วนนะคะ ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะเป็นสองเท่าของรัศมีเนาะ นี้นะคะเราทราบมันก่อนแล้วนะคะ โอเคต่อไป อันนี้เขาเรียกว่านะคะ ครึ่งวงกลมนะคะครึ่งวงกลมเนาะครึ่งวงกลมก็เกิดจากการที่เราแบ่งนะคะแบ่งครึ่งของวงกลมโดยเส้นผ่าศูนย์กลางนั่นเองนะคะรัศมีและเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะมีเยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วนเนาะ รัศมีทุกเส้นจะต้องเท่ากันนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางทุกเส้นจะต้องเท่ากันนะคะในวงกลมเดียวกันหรือวงกลมที่เท่ากันก็ได้นะคะจะมีวงกลมหลายวงแต่ถ้าวงกลมนั้นมันเท่ากันนะคะแปลว่ารัศมีก็ต้องเท่ากันด้วยนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางก็ต้องเท่ากันด้วยนะคะ ต่อไปคอร์ดนะคะคอร์ดก็คือ ส่วนของเส้นตรงนะคะที่มีจุดปลายทั้งสองน่ะอยู่บนวงกลมเดียวกัน นะคะซึ่งคอร์ดแต่ละเส้นเนี่ยจะแบ่งวงกลมออกเป็นสองส่วนนะคะอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่าคอร์ด เอ บี นี่คือคอร์ด B ซึ่งคอร์ดเนี่ยนะคะ ก็มีได้มากมายนับไม่ถ้วนเหมือนกันนะคะมีได้เยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วนนะคะอยู่บริเวณไหนก็ได้นะคะของวงกลมขอแค่ให้นะคะจุดทั้งสองเนี่ยมันอยู่วงกลมนะคะมันอยู่ในวงกลมจุดปลายนั่นก็คือจุด A กับจุด B นั่นเองนะคะณที่นี้เนาะอ่ะทีนี้มันก็จะแบ่งวงกลมออกเป็นได้สอง แบ่งออกได้เป็นสองส่วนนะคือวงกลมเล็กนะคะก็คือส่วนนี้เนาะ A มีส่วนโค้ง เอ ดี บี รองรับนะคะแล้วก็มี วงกลมใหญ่นะคะวงกลมใหญ่ก็คือตรงนี้นะคะส่วนวงกลมใหญ่เนาะ ก็คือส่วนโค้ง เอ ซี บี นะคะที่รองรับ ส่วนวงกลมที่โดนแบ่งออกด้วยคอร์ด เอ บี นะคะ ทีนี้คอร์ดที่ยาวที่สุดนะคะนักเรียนมันมีคอร์ดเยอะแยะมากมายเลยเนาะ อันนี้ก็เรียกว่าคอร์ดนะคะอันนี้ก็เรียกว่าคอร์ดอันนี้ก็เรียกว่าคอร์ดนะคะซึ่งคอร์ดที่ยาวที่สุด ก็คือคอร์ดที่เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือคอร์ดคอร์ดหนึ่งนะคะนั่นคือคอร์ดที่ยาวที่สุดเนาะ โอเคนะคะทีนี้ไอ้สัญลักษณ์ต่างๆนะคะส่วนโค้งเนี่ยเราจะแทนด้วยโค้งๆแบบนี้เนาะถ้าส่วนโค้ง เอ บี นะคะหรือว่าส่วนโค้ง เอ บี ถ้าลงรายละเอียดนิดนึงก็จะมี โค้งน้อยนะคะ เอ ดี บี เราก็จะเขียน เอ ดี บี ก็มีโค้งๆอยู่ด้านบนนะคะนี่คือสัญลักษณ์ของเขานะคะ อ่าแล้วก็ถ้าเป็นความยาวเนาะถ้าเขาพูดถึงความยาวของส่วนโค้งนี้นะคะมันก็จะมีตัว M เข้ามานะคะตัว M ตัวนี้นะคะเป็นตัวแทนของความยาวนะคะ นี้เราสามารถอ่านเองได้นะคะเขาบอกว่าคอร์ดที่ยาวที่สุดนะคะของวงกลมนะคะก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนั่นเองนะคะซึ่งมันจะแบ่งวงกลมออกเป็นสองส่วนที่ พอดีนะคะ ต่อไปเส้นสัมผัสวงกลมนะคะเส้นสัมผัสวงกลมก็คือเส้นตรงนะคะที่ตัด เส้นรอบวงอะนะคะแค่จุดเดียวเท่านั้นนะคะอย่างเนี้ย A เส้นตรง เอ บี นะคะเส้นตรง เอ บี มันไม่ได้เข้าไปในวงกลมแต่มันแตะนะคะที่วงกลมนะคะซึ่งจุดแตะนะคะก็คือจุด C นะคะ มันแตะที่จุด C นะเพราะฉะนั้นเราจะเรียก เอ บี ว่าเป็นเส้นสัมผัสวงกลมนะคะส่วนเส้นส่วนเส้นตรง พี คิว นะคะเส้นตรง พี คิว อันนี้นะคะเราไม่ได้นะคะถ้าขอดจะต้องมีจุดไนะอยู่ในวงกลมแต่อันนี้เขาเรียกว่า พาดวงกลมนะคะก็คือมันพาดผ่านวงกลมนั่นเองนะคะโดยมันจะมีจุดที่ ตัดนะ จุดตัดที่เส้นรอบวง สองจุดนะคะนี่เขาเรียกว่าเส้นพาดวงกลมนะคะไม่ใช่ขอดนะ นะคะอันนี้เขาบอกว่ามุมในส่วนต่างๆของวงกลม นะคะมุมในส่วนต่างๆของวงกลม มาดูกันสิอ่าอันแรกเปิดมาเลยก็คือมุมในครึ่งวงกลม นะคะมุมในครึ่งวงกลม อ่ะโอเคเขาบอกว่าอะไรเนาะ จากรูปนะคะ เอ ซี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางอ่ะเราก็เห็นชัดเจนนะคะ เอ ซี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางแล้วก็ เอ บี ซี นะคะเป็นเป็นมุมในครึ่งวงกลมนะคะนี่มุมเนี้ยนะคะเป็นมุมในครึ่งวงกลมเขาก็อ่านตามชื่อเลยนะคะตามลักษณะของเขาได้เลยนะคะ ซึ่งนะคะมันจะมีส่วนโค้งที่รองรับนี่เราจะต้องดูด้วยนะคะว่า ส่วนโค้งไหนที่รองรับนะคะง่ายๆก็คือแขนนะคะแขนของมุม B นะคะแขนของมุม B ก็คือ บี เอ กับ บี ซี อันนี้เขาเรียกว่าแขนของมุมนะคะมันโดนรองรับด้วยนี่ค่ะส่วนโค้ง เอ ดี ซี นะคะนี่คือส่วนโค้งที่รองรับมุม B นะคะ อ่ะง่ายๆก็คือมันเป็น ส่วนโค้งที่อยู่ตรงข้ามกับมุมนั้นๆนั่นเองนะอันนี้เขาเรียกว่า ส่วนโค้งที่รองรับนะคะค่อยๆเรียนรู้นะคะค่อยๆอ่านแล้วก็เข้าใจเองนะคะ อ่ะ ไปต่อนะคะบอกว่ามุมในส่วนโค้งของวงกลม นะมุมในส่วนโค้งของวงกลมก็เป็นมุมเลยนะคะ ชื่ออันนี้ก็จะมีนะคะ เอ บี ซี ซึ่ง เอ บี ซี เนี่ยนะคะก็รองรับด้วยส่วนโค้ง เอ ดี ซี นะคะ อันนี้ก็รูปที่สองเนาะ มุม เอ บี ซี ก็โดนรองรับด้วยส่วนโค้ง เอ ดี บี เช่นเดียวกันนะคะเนี่ยมันอ้าแขนออกมานะคะ แล้วมันมีส่วนโค้งตรงนี้รองรับแขนนะคะ ทั้งสองแขนเอาไว้นะคะ เนี่ยเส้นเนี้ยนะคะเส้นนี้เขาเรียกว่าส่วนโค้งที่รองรับนั่นเอง โอเค ไปนะคะ อ่าแล้วก็จะมีมุมที่จุดศูนย์กลางด้วยนะคะ เมื่อกี้เป็นเป็นมุมในครึ่งวงกลมนะคะ เป็นมุมที่เส้นรอบวงเนาะ แล้วก็เป็นมุม อันนี้เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางนะก็ดูลักษณะไว้เนาะ มุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจุดศูนย์กลางเขาจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว O นะคะ อันนี้ก็จะเห็นเป็นมุม A O B นะคะ เอ โอ บี เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นมุมแหลมนะคะ ส่วนอันนี้เป็นมุมกลับนะคะ ชื่อนี่นะคะ ส่วน ถ้าเป็นด้านล่างนะคะ ถ้าเป็น มุมแหลมนะ มุมแหลมข้างล่างนะคะ ส่วนโค้งที่รองรับนะคะ ส่วนโค้งที่รองรับก็คือส่วนโค้ง เอ บี ตรงนี้นะคะที่รองรับ อ่าแต่ถ้าเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางที่เป็นมุมกลับนะคะมุมกลับตรงนี้เนาะ มุมกลับตรงนี้นะคะ มุมกลับ เอ โอ บี นะคะ ส่วนโค้งที่รองรับก็คือส่วนโค้ง A C B นะคะที่รองรับนะคะ นี่นะคะ โอเคอ่ะไปต่อ ไปเราจะขึ้นสมบัติเกี่ยวกับวงกลม เดี๋ยวไปที่ถัดไปเลย